เครื่องปรุงขนมน้ำยาปลา ขนมจีนเนาะ สวัสดีครับ วันนี้มาทำเมนู ขนมจีนน้ำยาปลาครับผม อันนี้เป็นเครื่องปรุงของ ขนมจีนน้ำยาปลานะครับ วันนี้ ได้ปลามาสี่ตัว จะทำน้ำยาปลากันนะครับ อันดับแรกก็คลุกคลุกเลยครับ ปลานิลครับ เอาก้างออกก่อน ก้างออกเดี๋ยวเราก็จะมาตำกัน นี่ครับผม แล้วก็ตำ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 ยิ่งตำยิ่งฟูนะครับ ยิ่งฟูเนื้อมันจะฟู เวลาตำตำแล้วฟู เอาไปใส่หม้อนี่โอ้ยโคตรฟูเลยครับ
ของอื่นเขาบอกมึงพ่อเถอะ
ใส่เครื่องปรุงแล้วนะครับ ใส่เครื่องแล้วครับผม สีสันสวยงามครับ โอ้โห สุดยอดมีขาไก่ด้วย ขาไก่หรือตีนไก่วะ แซ่บๆครับผม ปลาร้าครับลืมไม่ได้เลยครับ สูตรนี้ไม่มีไม่ได้ครับ ตามด้วยกะทิครับผม ก็จะได้นัวขึ้นครับ ตอนนี้ปรุงเสร็จเรียบร้อย พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม พร้อมเสิร์ฟแล้วครับผม